ว ไปกันหมดแล้ว ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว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  มันยังร้อนอยู่นะคะ คุณ หากมีมนต์ขลัง จะขอสั่งไป ที่ใจ โอ้ยร้อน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  ชายน้อย ชายน้อย เอานะชายน้อยนะ ชายน้อย อย่าประท้วงนะแม่รู้นะ รู้นะว่าหนูประท้วง หนูประท้วงนะรู้นะไม่ใช่ไม่รู้ ค่ะ แล้วคุณยายหนูขาย น้ำแข็ง <laughs> ค่ะ ดีนะคะบ้านหนูจะได้เย็นไงขายน้ำแข็ง อ๋อ แล้วหนูช่วยคุณยายขายเปล่าคะ หนูช่วยคุณยายขายหรือเปล่า อืม ชายน้อย อืม ยังไม่เห็น ไม่ใส่แว่น ค่ะ บ้านหนูมีสองชั้น หนูช่วยคุณยายขายน้ำแข็งใสค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้น้ำแข็งใสน่ะ ใส่เครื่องแล้วก็ใส่ไม่ต้องใส่แล้วใช่ไหม แค่ใส่ไปในกระบอกแล้วก็กด มันก็ปั่นเป็นเกล็ดหิมะ อืม เพราะป้าเคยไปซื้อกินบ่อยๆขายแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องใส่แบบสมัยก่อนแล้ว <laughs> ดีจังเลยอ่ะหนูก็กินน้ำแข็งใสทั้งวันเลย <laughs> ยายอยากจะขายป้าอยากขายมั่งจัง ฮะอืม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  ทะเลาะกัน <laughs> น่ารักจริงๆเลยหนู <laughs> เราจะอยู่กันแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะคะ หนูอยู่เป็นเพื่อนป้าครึ่งชั่ว